สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปานฤทัย ศรีกุลวงค์ นักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนม วันนี้ก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่องฟังก์ชันก่อกำเนิดนะคะ ฟังก์ชันก่อกำเนิดนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ หัวข้อย่อยก็คือ ฟังก์ชันก่อกำเนิดธรรมดา การคำนวณหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันก่อกำเนิด ฟังก์ชันก่อกำเนิดชี้กำลัง แล้วก็การคำนวณหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันก่อกำเนิดชี้กำลังนะคะ ในหัวข้อแรกนะคะ เราจะพูดถึงฟังก์ชันก่อกำเนิดธรรมดานะคะ ซึ่งฟังก์ชันก่อกำเนิดธรรมดานะคะ จะเป็นตัวช่วยที่เราสามารถนำมาแก้ปัญหาในการนับได้นะคะ ตัวอย่างของสัญลักษณ์ก็ตัวอย่างเช่น a ยกกำลังศูนย์นะคะ ในที่นี้ก็หมายถึงเราไม่เลือก a เลยนะคะ a กำลังหนึ่งหมายถึงเลือก a หนึ่งตัว a กำลังสองหมายถึงเลือก a สองตัวนะคะ ถ้าเราให้เครื่องหมายบวกนะคะ แทนคำว่าหรือ แล้วพหุนามของเรามันคือ a กำลังศูนย์บวก a กำลังหนึ่งบวก a กำลังสองนะคะ เราก็จะสามารถแทนข้อความนั้นได้ว่าไม่เลือก a หรือเลือก a หนึ่งตัว หรือเลือก a สองตัวนะคะ ตัวอย่างของการเลือกนะคะ การเลือก a กำลังสอง b กำลังหนึ่ง แล้วก็ c กำลังสามนะคะ ในที่นี้ก็หมายถึงเราเลือก a สองตัว เลือก b หนึ่งตัว แล้วก็เลือก c สามตัวนะคะ เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของพหุนามได้ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังหนึ่งบวก c กำลังสามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนิยามของฟังก์ชันก่อกำเนิดธรรมดานะคะ ตัวอย่างนะคะ ฟังก์ชันก่อกำเนิดธรรมดาของลำดับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไปเรื่อยๆ คือ วิธีทำจากนิยามฟังก์ชันก่อกำเนิดธรรมดานะคะ เราก็จะได้ว่าฟังก์ชันของ จี เอ็กซ์ นะคะ เท่ากับ x กำลังศูนย์บวก x กำลังหนึ่งบวก x กำลังสองบวกไปเรื่อยๆนะคะ จึงทำให้ได้ว่าฟังก์ชันก่อกำเนิดธรรมดาของลำดับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง บวก x บวก x กำลังสองบวกไปเรื่อยๆนะคะ ตัวอย่างถัดมานะคะ จงหาฟังก์ชันก่อกำเนิด ซึ่งช่วยในการหาจำนวนวิธีเลือกลูกบอลหกลูก จากลูกบอลซึ่งประกอบด้วยลูกบอลสีเขียว สีขาว สีน้ำเงิน เมื่อลูกบอลแต่ละสีนะคะ มีจำนวนสีไม่จำกัดนะคะ วิธีทำก็คือถ้า เอ เค คือจำนวนวิธีเลือกลูกบอล K นะคะ จากลูกบอลจะได้ฟังก์ชันก่อกำเนิดของ เอ เค ก็คือฟังก์ชัน จี เอ็กซ์ นะคะ เท่ากับ หนึ่ง บวก x บวก x กำลังสอง บวก x กำลังสาม บวกไปเรื่อยๆทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ เราต้องการหาจำนวนวิธีเลือกลูกบอลหกลูกนะคะ ก็คือเราต้องการหา เอ หก ค่ะ ซึ่งเป็นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหก ใน จี เอ็กซ์ นั่นเองค่ะ หัวข้อต่อมานะคะ การคำนวณหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันก่อกำเนิดนะคะ ในการหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันก่อกำเนิดนะคะ เราก็จะใช้เอกลักษณ์นะคะ เพื่อช่วยหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันนะคะ ซึ่งมีอยู่ ห้า เอกลักษณ์ดังนี้นะคะ ตัวอย่างการคำนวณหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันก่อกำเนิดนะคะ จงหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสิบหก และ x กำลัง k ใน gx เท่ากับ x กำลังสองบวก x กำลังสามบวก x กำลังสี่บวกไปเรื่อยๆทั้งหมดกำลังห้านะคะ วิธีทำก็คือจากโจทย์นะคะ ฟังก์ชัน gx เท่ากับ x กำลังสองบวก x กำลังสามบวก x กำลังสี่บวกไปเรื่อยๆทั้งหมดยกกำลังห้านะคะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถดึงตัวร่วม x กำลังสองออกมาจากฟังก์ชัน gx ได้นะคะ ก็เลยทำให้ได้ว่า x กำลังสองคูณอยู่กับหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองบวกไปเรื่อยๆทั้งหมดยกกำลังห้านะคะ คูณยกกำลังห้าเข้านะคะ ก็จะได้ x กำลังสิบคูณอยู่กับหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองบวกไปเรื่อยๆทั้งหมดยกกำลังห้านะคะ จากที่เราได้สังเกตนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าตัวหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองบวกไปเรื่อยๆนะคะ สามารถใช้เอกลักษณ์ที่สองนะคะ มาช่วยในการหาฟังก์ชันได้นะคะ มันก็จะได้ x ยกกำลังสิบคูณอยู่กับหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x ทั้งหมดยกกำลังห้านะคะ ตัวหนึ่งส่วนหนึ่งลบ x นะคะ เราจะกลับส่วนเป็นเศษนะคะ ก็จะได้ x กำลังสิบคูณอยู่กับหนึ่งลบ x ทั้งหมดยกกำลังลบห้านะคะ ดังนั้นสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสิบหกใน x กำลังสิบคูณหนึ่งลบ x ทั้งหมดยกกำลังลบห้าก็คือสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหกนะคะ ตัวต่อมาก็คือฟังก์ชันก่อกำเนิดชี้กำลังนะคะ นี่จะเป็นนิยามของฟังก์ชันก่อกำเนิดชี้กำลังนะคะ ตัวอย่างเช่น ฟังก์ชันก่อกำเนิดชี้กำลังของลำดับหนึ่งหนึ่งหนึ่งคือ วิธีทำนะคะ ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองส่วนสองแฟกบวกไปเรื่อยๆนะคะ จากวิชาแคลคูลัสก็จะทำให้ได้ว่าฟังก์ชัน f(x) นะคะ เท่ากับหนึ่งบวก x บวก x กำลังสองส่วนสองแฟกบวกไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือ e กำลัง x นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ e กำลัง x e กำลัง x นะคะ จึงเป็นฟังก์ชันก่อกำเนิดชี้กำลังของลำดับหนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ หัวข้อต่อมานะคะ การคำนวณหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันก่อกำเนิดชี้กำลังนะคะ ในการหาสัมประสิทธิ์ของแต่ละพจน์ในฟังก์ชันก่อกำเนิดนะคะ เราจะต้องอาศัยเอกลักษณ์ดังต่อไปนี้นะคะ จะมีอยู่ห้าเอกลักษณ์ดังนี้นะคะ ตัวอย่างของการคำนวณหาสัมประสิทธิ์ของฟังก์ชันก่อกำเนิดชี้กำลังนะคะ ตัวอย่างเช่น จงหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง n ส่วนด้วย n fact ในฟังก์ชัน f(x) นะคะ เท่ากับ หนึ่ง บวก x กำลังสองส่วนสอง fact บวก x กำลังสี่ส่วนสี่ fact บวกไปเรื่อยๆทั้งหมดกำลังสองนะคะ คูณอยู่กับ หนึ่ง บวก x บวก x กำลังสองบวก บวก x กำลังสองส่วนสอง fact บวกไปเรื่อยๆทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ วิธีทำก็คือจากฟังก์ชัน f(x) ที่เขาให้มานะคะ เราจะสังเกตได้ว่าตัวฟังก์ชันนี้นะคะ จะใช้เอกลักษณ์อยู่สองตัวก็คือเอกลักษณ์ที่หนึ่งแล้วก็เอกลักษณ์ที่สี่นะคะ ในวงเล็บแรกนะคะ จะใช้เอกลักษณ์ที่สี่นะคะ ส่วนวงเล็บที่สองนะคะ ก็จะใช้เอกลักษณ์ที่หนึ่งนะคะ เราจึงได้ฟังก์ชัน f(x) ได้ว่า หนึ่งส่วนสองคูณอยู่กับ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ คูณอยู่กับ e กำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสามนะคะ ต่อมานะคะ ในวงเล็บแรกนะคะ เราก็จะคูณกำลังสองเข้านะคะ มันก็จะได้หนึ่งส่วนสี่คูณอยู่กับ e กำลัง x บวก e กำลังลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ คูณส่วนวงเล็บตัวที่สองนะคะ ก็จะคูณยกกำลังสามเข้าก็จะได้ e กำลังสาม x นะคะ ต่อมาก็จะได้หนึ่งส่วนสี่คูณอยู่กับ e กำลัง x บวกสองบวก e กำลังลบ x คูณอยู่กับ e กำลังสาม x นะคะ ในวงเล็บ e กำลัง x บวกสองบวก e กำลังลบ x นะคะ ตัวนี้เราจะได้มาจากการใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก็คือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ ต่อมาบรรทัดต่อมาก็จะได้หนึ่งส่วนสี่คูณอยู่กับ e กำลังห้า x บวกสอง e กำลังสาม x บวก e กำลัง x นะคะ ตัวนี้ก็เป็นการคูณกระจายของ e กำลังสาม x เข้าวงเล็บแรกนะคะ ต่อมาเราจะได้หนึ่งส่วนสี่ e กำลังห้า x บวกสอง e กำลังสาม x บวก e กำลัง x นะคะ ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้เอกลักษณ์ที่สองมาช่วยในการหาฟังก์ชันได้นะคะ เราก็จะได้หนึ่งส่วนสี่คูณอยู่กับ summation ของห้ากำลัง n คูณ x กำลัง n ส่วน n fact ที่ n เท่ากับศูนย์ถึง infinity นะคะ บวกสองคูณอยู่กับ summation ของสามยกกำลัง n คูณอยู่กับ x กำลัง n ส่วนด้วย n fact ที่ n เท่ากับศูนย์ถึง infinity บวก summation ของ x กำลัง n ส่วนด้วย n fact ที่ n เท่ากับศูนย์ถึง infinity นะคะ ตัวนี้เราก็จะดึง summation ออกมานะคะ มันก็จะได้ summation ของห้ากำลัง n บวกสองคูณสามกำลัง n บวกหนึ่งส่วนสี่คูณอยู่กับ x กำลัง n ส่วน n fact ที่ n เท่ากับศูนย์ถึง infinity นะคะ ดังนั้นนะคะสัมสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง n ส่วน n fact ใน f(x) ก็คือห้ากำลัง n บวกสองคูณสามยกกำลัง n บวกหนึ่งส่วนสี่นะคะ สำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ